สัมปทังบุญญสัมปทังภาเวเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา นังกทันตุสัทธายสีลังอาคันตุสัพพทาภาวนาพิรตังโหตุคันขันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธา ปาเจกานันจะยังพลังอรหันตา จะเทเทนะรัง วันทามิสัพพะโส ภวตุสัมภมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัมพุทธานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนะสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนะสทาโสติภวันตุเต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สุนาตุเมภันเตสังโฆ บัดนี้ คณะสงฆ์วัดพันเสด็จใน ได้ทำพิธี สาธยายพระปริตรมนต์ และพุทธมนต์ทั้งหลาย เพื่อสถิต ไว้ในรูปพระปฏิมากร องค์แทนพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า และรูปพระวัตถุมงคลใดๆก็ตาม ที่สถิตอยู่ณ พระอุโบสถวัดพันเสด็จในแห่งนี้ อันประกอบไปด้วยธาตุทั้งสี่ มีธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟและธาตุลม ประกอบด้วยอากาศธาตุ และวิญญาณธาตุของผู้เป็นเทวดาทั้งหลาย สถิตนั่นปกปักรักษาคุ้มครอง ซึ่งมีท้าวสักกะเทวราช ภูมิเทวดารุกขเทวดาอากาศเทวดา ได้ปฏิญาณตนเป็นไวยาวัจกรเมื่อครั้งที่พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ถึงแก่ปรินิพพาน ที่จะปกปักรักษาพระพุทธศาสนาให้สืบต่อไป บัดนี้คณะสงฆ์วัดพันเสด็จใน ได้ทำการสวดพุทธาภิเษกเพื่อเป็นสิริมงคล อันมีเป็นรูปพระในพระปฏิมากรทั้งปวงสำหรับสาธุชนทั้งหลาย นำไปสักการะบูชาเพื่อเกิดสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นพุทธานุสติธรรมานุสติและสังฆานุสติซึ่งคณะสงฆ์วัดพันเสด็จในได้กระทำเป็นการสงฆ์ในครั้งนี้ พุทธารัตนานังธัมมารัตนานังสังฆารัตนานัง พุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมสังฆังปสิทธิเม ขออาราธนาคุณแห่งพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าอีกทั้งคุณบิดามารดาคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งหลายทั้งปวงและอำนาจของเทวฤทธิ์จงประสิทธิ์ประสาทพรในรูปวัตถุมงคลอันมีพระปฏิมากรและรูปวัตถุมงคลใดๆก็ตาม ที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ให้เกิดเป็นบุญญาฤทธิ์และอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์สำหรับผู้ที่ปกนำไปสักการะบูชาหรือของพกติดตัวอันมีพระกริ่งชินบัญชรเป็นต้น ให้เกิดความแคล้วคลาดปลอดภัยเกิดความเมตตาปราณีแก่ผู้พบเห็นเกิดความเจริญรุ่งเรืองนำไปประกอบอาชีพการงานใดๆทั้งปวงก็ตาม เพราะฉะนั้นด้วยอำนาจแห่งสงฆ์ที่ทำการครั้งนี้อันเป็นการสงฆ์ ข้าพเจ้านั้นได้เป็นผู้ กล่าวอาราธนาคุณของพระรัตนตรัยมาสถิตมั่นในครั้งนี้ขออำนาจพระภิกษุสงฆ์ทั้งปวง ให้สัพพสัญญาสาธุการสำเร็จเป็นสงฆ์ในครั้งนี้ด้วยกันเทอญ ขอกราบนิมนต์ พระครูวิจิตร ธรรมาภิรัตน์หรือว่าหลวงพ่อเชยบางเปลี่ยนใจขอกราบนิมนต์ครับผม ไม่ทราบว่ามียะถาพรมน้ำมนต์ไหม ยะถาพรมน้ำมนต์ นิมนต์พรมน้ำมนต์นะครับนิมนต์เตรียมกัน นิมนต์ช่วยดูยะถาพรมน้ำมนต์ ยกบาตรให้ท่านพรมน้ำมนต์ด้วยนะครับผม
ยันโต โพธิยา โมเล สักยานังนันทิวัตโน เอ วังตวังวิชโย โหติชยาสุชยมังคะเล อปราชิตปาลังเก สีเส ปะวิโภ คะเร อภิเส เก สัพพพุทธา นังอาคาปัตโต ปโม ทติสุนังค ตังสุมังคลังสุปปาตังสุ ติตังสุขโนสุมโห โต จะสุเยตังธรรมจาริสุปราคินังกายกรรมังวาจากรรมังปา ทักขินังปาทักขินังมโน ธรรมังปณิ ทิ เต ปะทา กินังปะทา กินา นิกาตวานะ ปันตาเต ปะ ทากิเน ยันโต โพธิยา เตสักยานังนันทิวัฒโน เอ ปะทวิโภ คะเล อภิเส เก สัพพะพุท ธานังอา คาปะโต ปะ ติสุนา คาตังสุมังคลังสุปปาตังสุ ติตังสุขโน สุภโห โต จะสุเย ตังกายกรรมังวาจากรรมัง ปะ ทังกินังมโนกัมมังปะ เต ปะทังกินังปะทังกินา นิกาตวานะ ปันตาเต ปะ ทังกิเน ยันโต โพธิยา เตสักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสี ปะวิโภ คะเล อภิเส เก สัพพพุทธานังอาคาปะโต ปะโม ติสุนา คาตังสุมังคลังสุปปาตังสุ ติตังสุขโน สุโห โตจะสุเยตังธัมมจาริสุป กินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทังกินังปะทังกินังมโนกัมมังปะนิ ปะทากินา ปะทากินานิกาตวานะ พันตาเท ปะทากิเน